Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือนะครับที่มีชื่อว่า Auroria Perfect หรือว่า Auroria Perful นะท่านผู้ชมนะ เกมนี้ก็เป็นเกมแนวแบบว่า Survival นะฮะท่านผู้ชมนะเออไปโหลดเล่นกันได้นะครับ ตอนนี้เขาเปิดได้เล่นในส่วนของมือถือ Android แล้วก็ iOS เป็นอ่าเซิร์ฟไทยภาษาไทยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้เด้อ อ่า ก็คือเจ้าตัวเกม Auroria A Playful Journey นั่นเองนะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับ มันจะมีให้เลือกระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงนะฮะท่านผู้ชมนะ พี่จะมาเลือกกันก่อนนะครับ นี่แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ของพี่ชื่อ Big Coke นะครับ นี่ ไปคนดู let's go ลุย เย้ come on boy มาเว้ย นี่ เอาละ อันนี้ผมไม่ได้เปิดเสียงนะ เดี๋ยวมาติดลิขสิทธิ์นะครับ ต้องรอก่อนนะครับต้องรอ <laughs> รอเดี๋ยวผมจะปรับเสียงให้ <coughs> มันเป็นเกมแบบว่าแนวเหมือนกับไอ้วันอะไรนะ No One No One Sky นะท่านผู้ชมนะคล้ายๆกับ No One Sky นะฮะอืม Nest poop tonight ดาดาที่นี่นะมาเลยมาเลย Very good boy นี่มานะครับ Let's go yeah ลงมาแล้วนะครับ นี่ มานะครับนี่ก็จะมีผู้เล่นคนอื่นอยู่เต็มไปหมดเลยนะท่านผู้ชมนะ มีภาษาไทยนะครับเกมนี้ เดี๋ยวหนึ่งผมปรับตั้งก่อนนะครับ ปรับตั้งค่าก่อน เอาเสียงลงอ่าเสียงเอฟเฟกต์เสียงเพลงประกอบนะ โอเคเอาลงก่อน แล้วก็ภาพนะครับ เอาเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส เลย เอาสูงมาก
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
โอเค หกสิบ เอฟ พี เอส นี่ผมเล่นบน iPhone นะท่านผู้ชมนะ ภาษามีเรื่องนะครับ ภาษาไทยก็มีนะครับเกมนี้ โอเคไป ทีนี้ yeah come on boy คุยก่อน นี่ quest จะอยู่มุมบนซ้ายมือนะ นี่เปิด เปิด เปิดไทยนี่ดีมากเลยนะ ผมไม่รู้ว่ามีเวอร์ชั่นคอมหรือยังครับ เวอร์ชันคอมอาจจะต้องรอก่อนนะ แต่ตอนนี้มือถือมาแล้ว นี่ โอ้โห ภาพลื่นจัด โอเค ลองยิงตรงนี้ดูสิได้เลย กดปืนใช่ไหมโอเค บานแกยะดิ เอาดิ อุ๊ย นี่แน่ นี่แน่ คืออะไรอันนี้ อ๋อ จับนะครับ มันจะเป็นแนวแบบว่าเหมือนกับอ่า Power ด้วยนะ มีจับโปเกมอนโปเกมอนด้วยนะครับ โอเค ผมยิงเกิน แม่งตุยเลย ผมยิงมัน <laughs> ผมยิงมันแรงเกินคนดูเปลี่ยนเปลี่ยนเดี๋ยวผมไปยิงไอตัวที่มันแบบ ที่น่าจับลงมาหน่อยนะท่านผู้ชมนะไป มุมนี้นะครับวิ่งหน่อย ต้องยิงเงียบอย่าให้มันตุยนะท่านผู้ชมนะ โอเคปุ๊บเราเปลี่ยนเป็น ลูกบาศก์คิ้วนี้โยนใส่มันอ๋อ ยาฮู นี่เรียบร้อยครับคนดูรอนะครับ ได้หรือเปล่า จับได้หรือเปล่า Yeah very good boy นี่ได้มาแล้วตัวหนึ่งนะครับ เหมือนเหมือนคาร์ดมี่เลยอ่ะคนดู ผสมกับแนวอ่า power นะท่านผู้ชมนะปานเวอร์ นะคล้ายๆกัน นะฮะอ่าทีนี้มันให้เราทำอะไรต่อ ปึ๊บ อ๋อจับอย่างน้อยให้ได้สามตัวเหรอโอเคอ่ะได้เลยเฮ้ยมีแมวป่าด้วยว่ะ อือ โอเค นี่หนึ่งตัว สวยไอ้พวกนี้มันช่วยเราสู้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยเอาผมเผลอยิงมันตุย ฝึก โอเคได้สองตัวแล้วอ่ะอีกตัวหนึ่ง มาคนดู บริการสัตว์เลี้ยง ระดับประทับใจ มันเอาลงได้แค่ตัวเดียวเหรอคนดู อ่ะผมยิงตัวนี้ตัวหนึ่ง โอเคสวยนี่จับเลย เย้ สามตัวเรียบร้อย นี่นะครับ quest เสร็จแล้ว very good boy อ่ะรวบรวมสามตัวแล้วพูดคุยกับ Rabbit หุ่นยนต์เราก่อนนะครับไหนนะอยู่ไหนฝั่งนี้โอเค นี่เป็นแนวแบบนี้นะมีภาษาไทยนะเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับเกมนี้ Come on boy ไปตรงไหนต่อโอเคเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับ คืออะไรอันนี้ใส่หมวกเหรอโอ้เราใส่พวกชุดพวกอะไรพวกนี้ลงบนตัวเราได้นะท่านผู้ชมนะเกมนี้ โอเค เข้าใจแล้วมา friend โบพูดคุยกับ Rabbit ต่อ นี่มีระบบเลเวลด้วยนะเกมนี้นะฮะมีระบบเลเวลด้วย แล้วก็ผู้เล่นออนไลน์ก็มีผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับท่านผู้ชม เหมือนจะเริ่มเปิดหลายโซนอยู่นะท่านผู้ชมนะ โอเคไปที่หอคอย obsidian ฝั่งนู้นนะครับท่านผู้ชมไป อ๋อพอเราเอาปืนออกมันจะวิ่งไวนะถ้าเราไม่ถือปืนอะไรพวกนี้นะ กดติ๊ก quest นะ นี่ไง quest จะบอกอยู่นะครับ ไป โย่ กระโดดไปครับ บาเกยรี่ อีกคนดูแป๊บหนึ่งนะ ผมปรับจอก่อน โตมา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 โตชิโตโตโตตุเซียม ไปฮะ ชึบกระโดดไป อย่า <coughs> โอเคฝั่งนี้นะครับวิ่งไปไวๆหน่อย นี่มีกดปุ่มล็อกวิ่งอยู่นะครับ ค้นพบหอคอย obsidian โอเคเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะฮะ ชืบ ชืบโอเคตรงนี้ เชื่อมต่อครับหอคอย บากะ นี่ อะไรวะอันนี้ ดาฮิก คืออะไรไอ้ไหน เรียบร้อยฮะ โอเคอ๋อเปิดการ warp นะท่านผู้ชมนะเปิดโซนได้นี่คือโลกที่เราอยู่นะครับเรามาลงที่ดาวดวงนี้นะเปิดใช้งานสำเร็จแล้วโอเค อ่ากดติ๊กขึ้นมานะฮะ teleport นะ teleport ตามจุดนะฮะท่านผู้ชม very good ไปตรงไหนต่อ เอาละไปคนดู ไหนมันให้เราเดินไปไหนนี่ พูดคุยกับแรบบิทอ๋อโอเคผมเห็นนะมัน <laughs> กำลังยิงนัวๆอยู่ <coughs> อ่าให้ทำอะไรต่อ อ่ากำลาบ มิสซี่เหรอโอเคฝั่งนู้นนะครับเราต้องไปจับมิสซี่แน่นอนเลยนะถ้ามัน <coughs> ถ้ามันเป็นสัตว์เลี้ยงนะท่านผู้ชมนะไอตัวนี้เปล่าวะเมื่อกี้ไม่ใช่นะครับอันนั้นฝั่ง ของเพื่อนเรานะครับท่านผู้ชมนะ นี่มิสซี่อยู่นู่นนะครับไป อันนี้ผมปรับภาพสุดแล้วนะท่านผู้ชมนะ อืมถือว่าใช้ได้อยู่แต่ทำไมมันเหมือนมันยังไม่สุดมาเวลาปรับปรับแล้วเนี่ย ดูที่เสียงภาพอ๋อผมลืมปรับหกสิบเฟรมอย่างนั้นเหรอโอเคผมลืมปรับหกสิบเฟรมผมก็ว่าอยู่ มามิซี่ ไอแมวเป้าบ้านี่ฉันจะจัดการแกซะ อย่านี่เนะ สวยต้องจับมาเป็นสัตว์เลี้ยงนะให้ได้นะท่านผู้ชมนะ ปึ๊บนี่แน่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับในการจับดำเนินการมัน เจ็ดสิบแปด ถ้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจับมันได้นะ <coughs> ยิงให้เลือดมันเหลือน้อยก่อนนะท่านผู้ชมค่อยจับ มันจะมีโอกาสแบบนั้นเออเรียบร้อยคนดูได้มาแล้วนี่สัตว์เลี้ยงมาแล้วครับ เย้นี่ได้แมวมาขี่แล้วมาแมวป่านาตึง ไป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 โอ้โดนเราไล่โดนมีโดนเราคอยยิงด้วยมาโคตรโคตรเก่าอะ แล้วกดยิงอัตโนมัติได้ด้วยนะ ถ้ากดลากขึ้นมันจะเป็นยิงอัตโนมัติเหรอ อ๋อกดทีเดียวมันจะเป็นโดรนในการยิง อ่าโอเคปิดโดรนยิงได้โอเคไปกลับไปที่เดิมครับ ตามหาอุปกรณ์สถานี obsidian เหรอตรงไหนนะทีนี้ ฝั่งไหน อู้สี่ร้อยกว่าเมตรนู่นเลยเหรอป้าเอ้ยโคตรไกลอ่ะคนดูไป วิ่งครับ ไกลจ้าอันนี้อะไรกระโดดโอเคมาอ๋อเราเราเพิ่มความเร็วในการวิ่งให้มันได้นะ <coughs> หอคอยแม่งโคตรไกล ไปไป แนวเหมือนแบบสไตล์แบบเหมือนไอ้นี่เลยอะอะไรนะ เอ่อ The Last อะคนดู The Last Stand ใช่ไหมแล้วผมจะไม่ผิดนะ ไปวิ่งครับ เดี๋ยว โอ้ไอเป็ดตัวนี้ผมอยากเอามันมาเป็นลูกน้องว่ะ เอามันสักหน่อยละกันคนดู ระดับเจ็ดซะด้วย มา เอามันเป็นลูกน้องผมจะจับมันนะคนดูตัวนี้ สวย Come on boy เฮ้ย ไอ้นี่มันเจมหรือหรืออะไร สวยสวย จับเลยนี่แน่ มีโอกาสจับมันได้ไหมคนดู สวยมา อุ้ยเจ็ดสิบแม่งจับไม่ได้ อื้อ อีกทีนึง ต้องให้มันเต็มร้อยนะคนดูนะ สวย นั่นแหละรอบสองมีโอกาสจับได้ครับ นี่หูพลังห้าพันกว่าเลยนะท่านผู้ชมนะ เก็บเลยตัวนี้ อ่าผมเอาสัตว์เลี้ยงลงมา อันนี้เท่าไหร่เนี่ย ผมไม่รู้ข้อมูลมันนะ ปึ๊บเอานี่ลงมาแล้วกัน ดูรายละเอียดก่อน อันนี้พลังโจมตีเท่าไหร่เจ็ดพันโอเค เอาเฮ้ยทำไมมันดูโหดกัน โอเคผมต้องเอาไอ้ตัวนี้แหละลงมาแหละดีแล้วไอ้เป็ดตัวนี้แหละเป็ดตัวนี้มันน่าจะโหดกว่าถ้าถ้าฝึกมันดีๆเวลถึงเวลสี่อะไรพวกนี้นะ ไปครับคนดู นี่เดินไปก่อนนะฮะ Baby shark ตึกตื้อดึกดึก baby shark ตึกตื้อดึกดึก baby shark ตึกตื้อดึกดึก baby shark มามาชักตึกตื้อดึกไป นี่เป็นตัวอะไรเนี่ยคนดู <coughs> เย้ นี่เจอหอคอยแล้วนะฮะแล้วน่าจะต้องเปิดเอ่อเขาเรียกว่าเปิดที่พักตรงนี้แหละ คิดว่านะหุยไอตัวใหญ่ ตู้มันไหวไหมคนดูระดับห้า ลองดูลองดู เอาดิเอาดิ ยิงมัน เอาไอตัวนี้เอาไอตัวนี้ นี่ระเบิดพลัง สวย โอ้ปืนนี้ไม่ได้ใจไม่ได้ดั่งใจเลย เฮ้ย ลำก่อนไอตัวนี้ไอตัวใหญ่คนดู อย่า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  เอาไอตัวใหญ่นี่แหละคนดูมีโอกาส ยิงให้เลือดมันเหลือน้อยที่สุดนะครับคนดูนะ นี่แน่ โอกาสสำเร็จ เท่าไหร่เท่าไหร่ ลูกน้องเราแตกแล้วคนดูอุ้ย โยนอีกรอบนึงเอาสิ นี่ มีโอกาสมีโอกาสห้าสิบกว่า อือ ต้องได้แหละรอบนี้ มา สวยเรียบร้อยโอ้โหจับได้แล้วคนดูนี่โอ้โหไอตัวนี้เจ็ดพันกว่าโอ้ผมเอาเลยครับไอตัวนี้ เลเวลแรกนี่ก็เจ็ดพันกว่านะ สงสัยต้องเลี้ยงมันจนโตนะท่านผู้ชมนะอันเนี้ย เปิดเปิดอุปกรณ์ก่อนครับ น่าจะเป็นอุปกรณ์ warp นะอันนี้ yeah come on boy โอ้โหโคตรทีโคตรอันตรายเปิดใช้งานสำเร็จแล้วโอเค nice bro ไปฮะทีนี้ ไปกลับไปบ้านครับนี่มีระบบ warp เลยนะเกมนี้อ่าเหมือนแนว Palworld นะเอาลูกน้องลูกน้องไปแบบใช้งงใช้งานได้ด้วยนะฮะ โอเคกดก่อสร้างนี่คืออะไร modern โอเคนี่วางอ่าพื้นที่บ้านเรานะฮะท่านผู้ชมนะนี่โอเคเสร็จสิ้นแล้ว very good boy นี่สร้างมุงสร้างบ้านแล้วนะเฮ้ย โอเคนึกว่านึกว่าตัวติดอยู่ข้างใน อ่าอันนี้อะไรอ่าเครื่องทำลายเครื่องเสียงอ๋อไปไปเก็บต้นไม้นะท่านผู้ชมนะโอเคต้องไป craft ต้นไม้ใช่ไหม ไป ปึ๊บมาแล้ว ปึ๊บอ๋อเป็นการแบบว่าใช้คลื่นเสียงในการ craft ต้นไม้นะท่านผู้ชมนะนี่ very good ไม่ใช่ craft เขาเรียกว่าอ่าทำลายต้นไม้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็หาทรัพยากรอะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะ โอเคโอเค กระโดดมาครับสวยมาตรงไหนมาคุยกับหุ่นยนต์ Rabbit เราอีกเหมือนเดิมนะฮะ บากะโอเค โอเคกดพิมพ์อุปกรณ์ขึ้นมาใหม่นะครับ สวย นี่ทำอะไร โอ้ถือว่าใช้ได้นะคนดูเกมนี้เดี๋ยวผมพาลูกน้องผมไปเก็บเลเวลก่อน อุ้ยตัวเอ้ยต้นไม้อะไรทำไมมันแปลกๆจังเลยวะคนดูแถวนี้ โอ้นี่มีบ้านคนอื่นอยู่แถวนี้เต็มเลยนะฮะอย่างที่ผมบอกนะมันเป็น มันเป็นเกมออนไลน์นะเพราะฉะนั้นมันเป็นแบบมีคนอื่นอยู่เต็มเลยนะท่านผู้ชมผมว่าหวังว่าเวอร์ชัน พี ซี น่าจะภาพสวยนะฮะ เย่เราใช้เครื่องทำลายมาโอ้มาคราฟของนี่พอดีเลย นี่คาบหินเหรอ แร่เหล็กโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Auroria A Playful Journey นะท่านผู้ชมนะเออเป็นเกมแบบว่าแนว แนวเป็นโออ่า ทรี ดี Open World นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ สามารถนำ monster มาใช้งานได้เหมือนกับเจ้าตัวเกมแนว Palworld เลยนะท่านผู้ชมนะอืมอันนี้บนมือถือนะครับก็เป็นแบบแนว Palworld บวกกับ No Man's Sky ผสมกันนะท่านผู้ชมนะอ่าไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้ามีให้เล่นทั้ง iOS และก็ Android นะจ๊ะ